นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรานะคะจะมาเรียนเรื่องเศษส่วนเศษเกินจำนวนคละนะคะก่อนอื่นเราก็ไปทบทวนนะคะ ชั่วโมงที่แล้วของเรานะคะ เราเรียนเรื่องนะคะการจำแนกเศษส่วนไว้ใช่ไหมคะอ่ะอันแรกเลยนะคะเรียนอันนี้นักเรียนอ่านให้ความชื่นใจสิคะอ่านว่าอะไร ถูกต้องเศษ1ส่วน3อ่ะอันต่อไป
เศษ3ส่วน
เศษ3ส่วน4เก่งมากค่ะอันต่อไป
1เศษ3ส่วน4
เศษ3ส่วน4อ่ะนี่ค่ะ
เศษ9ส่วน5
เศษ9ส่วน5ต่อไปนะคะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเล่นเกมนะคะจำแนกเศษส่วนแท้นะคะเศษเกินแล้วก็จำนวนคละนะคะเดี๋ยวไปเริ่มกันที่ข้อแรกเลยพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วนะคะเริ่มเลยนะคะ เกมแรกข้อแรกเนี่ยนะคะเกมนี้ให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันนะคะตอบนะคะว่าเศษส่วนที่ครูให้นะคะเป็นเศษส่วนแท้เป็นเศษเกินหรือเป็นจำนวนคละนะคะ ข้อที่1นะคะ เศษ8ส่วน10อันนี้นักเรียนคิดว่าเป็น
จำนวนแท้
เศษส่วนแท้ใช่ไหมคะมาดูกันว่าใช่เศษส่วนแท้หรือไม่นะคะเฉลยนะคะ เป็นเศษส่วนแท้ค่ะถูกต้อง โอ้เย่กันแบบนี้มากนะคะข้อ2 3เศษ3ส่วน5ตอบว่า มั่นใจ
มั่นใจ
จำนวนคละ ถูกต้องค่ะ ข้อที่3นะคะ เศษ10ส่วน5ตอบว่า
เศษเกิน
เศษเกิน มั่นใจหรือเปล่า
มั่นใจ
ทำไมถึงเป็นเศษเกิน
เพราะว่าเศษ
เพราะว่าตัวเศษมันมากกว่าตัวส่วนถูกไหมเนาะ ถูกต้องนะคะ เรียนดูรูปภาพนะคะด้านบนนะคะรูปที่1แบ่งออกเป็นกี่ส่วน
3ส่วน
3ส่วนระบายสีไปกี่ส่วน
3ส่วน
ระบายสีไป3ส่วนรูปที่2
มี3ส่วน
มี3ส่วนเหมือนกันระบายสีไป
2ส่วน
2ส่วนถ้า2รูปรวมกันระบายสีทั้งหมดกี่ส่วน5ส่วนถูกไหมอีกส่วนหนึ่งไม่ได้ระบายเพราะนั้นเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่าเศษ5ส่วน3อีกอันหนึ่ง เห็นรูปไหมคะ รูปที่1แบ่งออกเป็นกี่ส่วน
4ส่วน
รูปที่1แบ่งออกเป็น4ส่วนถ้าเขียนเศษส่วนแทนรูปที่1เราจะได้ว่า
ส่วน
ฮะส่วนอะไรมีทั้งหมดกี่ส่วน
สี่
มี4ส่วนเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นส่วนด้วย
หนึ่งลูก
เศษ4ส่วนด้วย4ค่ะนะคะหนึ่งรูปเนี่ยมันมี4ส่วนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นระบายสีไป4ส่วนก็เลยเป็นเศษ4ส่วน4อีกรูปหนึ่ง นะคะมีทั้งหมดกี่ส่วน
สาม
ทั้งหมดลูกทั้งหมดมี4ส่วนระบายสีไปกี่ส่วน
สาม
3ส่วนเลยเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษ3ส่วน4ถ้าเอา2รูปรวมกันนะคะถ้านำ2รูปนี้มารวมกันนักเรียนจะได้เป็นเศษส่วนว่าอะไร
เศษส่วนสี่
เศษ7ส่วน4ถ้าเอามารวมกันจะได้เป็นเศษ7ส่วน4ก็อันนี้เป็นรูปวงกลมวงกลมรูปแรกแบ่งออกเป็นกี่ส่วนคะ
สาม
3ส่วนนะคะ3ส่วนระบายสีกี่ส่วน
สาม
3ส่วนเพราะฉะนั้นเราจะได้เป็นเศษส่วนว่า
เศษสามส่วนสาม
เก่งมากค่ะเศษ3ส่วน3รูปแรกได้แล้วนะต่อไปรูปที่2
เศษสามส่วนสาม
ก็ยังได้เศษ3ส่วน3อยู่เพราะมันระบายสีทั้งหมด3ส่วนเลยรูปที่3ค่ะ
เศษหนึ่งส่วนสาม
เศษ1ส่วน3นะคะถ้าคุณนำทั้ง3รูปนะคะรวมกัน จำนวนที่แรงเงาหรือระบายสีเนี่ยจะเขียนให้เป็นรูปเศษส่วนได้ว่าอย่างไร
เศษเจ็ดส่วนสาม
ได้เศษ7ส่วน3นักเรียนเอา อะไรมาบวกกันบ้าง
เอาเศษ
3บวก3บวก1กลายเป็น7นะคะตัวส่วนคงเดิมนะคะเศษ7ส่วน3ทีนี้นักเรียนดูรูปนะคะในรูปเนี่ยรูปที่1ระบายสีเต็มไหมคะ
เต็ม
เต็ม 1รูปเรานับ1ได้นะคะรูปที่2เต็มไหมคะ เต็มค่ะเต็ม2รูปเรานับเป็น2ได้เพราะเป็นจำนวนนับนะคะเป็น2เต็มนะคะอันที่3เต็มไหมคะ ไม่เต็มแสดงว่าต้องเขียนอยู่ในรูปของเศษส่วนถูกไหมคะเรานับเมื่อกี้ที่เต็มมีจำนวนที่เต็ม2รูปนะจะเขียนได้2นะคะและเศษส่วนที่เหลือรูปที่เหลือคือ1นะคะเศษ1ส่วนด้วย
สาม
เขียนเป็นจำนวนค้าออกมาได้แบบนี้นะคะเขียนเป็นจำนวนค้าออกมาได้แบบนี้ นะถ้ามันเต็มก็คือจำนวนนับข้างหน้านั่นเองนั่นเองนะคะถ้าสมมุติว่าครูมีรูป นะคะแบ่งออกเป็น4ส่วนเหมือนกันแบบนี้ นะคะรูปที่1และก็รูปที่2แบ่งออกเป็น4ส่วนเหมือนกันนะคะครูระบายสีแรงเงารูปแรก นะคะ เต็ม1รูปนะคะส่วนรูปที่2ครูระบายสีแรงเงาไป3ส่วนนะคะถ้าให้เขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนักเรียนเขียนได้ว่าอย่างไร
หนึ่งส่วนเศษสามหนึ่งเศษสามส่วนสี่
1 เศษ3ส่วน4อันนี้เขียนออกมาในรูปของจำนวนคละได้นะคะ ต่อไปถ้าครูให้นักเรียนทำจำนวนคละให้ไปอยู่ในรูปของเศษเกินนะคะ ให้ไปอยู่ในรูปของเศษเกิน เราจะต้องทำจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกิน1อันนี้หมายความว่าเราระบายสีเต็ม1รูปถูกไหมคะ1รูปมันมีทั้งหมด4ส่วน เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็นเศษ4ส่วน4นะคะ กับเศษส่วนแท้ที่มีอยู่ก็คือเศษ3ส่วน4เอามารวมกันกลายเป็น
เจ็ด
เศษ7ส่วน4นะคะ อันนี้ทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน นะคะ ถ้าครูยกตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ3เศษ2ส่วน5 3เศษ2ส่วน5 3ข้างหน้าหมายความว่ามันระบายสีหรือแรงเงาไปเต็มรูปถูกไหมคะ ทั้งหมดกี่รูป
สาม
3รูป และใน3รูปนั้นน่ะแต่ละรูปแบ่งออกเป็นกี่ส่วน
ห้า
5ส่วนเก่งมากนะคะ เพราะนั้นเราจะได้เป็น5ส่วน5รูปที่1บวกกับ5ส่วน5รูปที่2บวกกับ5ส่วน5รูปที่3อันนี้คือที่ระบายสีเต็ม ขาดที่ยังไม่เต็มก็คือเศษ2ส่วน5นักเรียนนับรวมกันได้เท่าไหร่ลูก
12
สิบอะไรคะ
17
17ส่วน5นะคะ เก่งมากนักเรียนเอาข้างบนรวมกันนะคะ ส่วนข้างล่างคงเดิมนะคะ ถ้านักเรียนสังเกตดีๆนะคะ สังเกตดีๆ ถ้ามันเต็ม3รูปนะคะ ให้นำ3รูปนี้คูณกับ5ส่วนก็คือเอา3คูณ5ได้เท่าไหร่
ห้า
15 และบวกกับไอเศษ2ที่เหลือใช่ไหมคะ ก็เป็น17นะคะ เอา3คูณ5และบวกกับตัวเศษที่เหลือนะ ก็บวกกับข้างบนนะคะ ส่วนคงเดิมก็คือเลข5 3คูณ5เป็น15 15บวก2เป็น17ส่วน5อันนี้จะไวกว่าใช่ไหมคะ เพราะนี้นักเรียนต้องไปตั้งบวกตั้งบวกให้ครบ ถ้าตรงนี้5อันก็ต้องบวกให้เต็มทั้งหมด5ตัว แล้วก็ไปบวกเศษ แต่เราคิดวิธีไวเมื่อกี้สังเกตเห็นแล้วมันบวกกัน3ตัวก็คือคูณกันกับ3ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราเลยคูณกันไวกว่านะคะ เอา3ไปคูณกับ5ได้15บวก2เป็น17ยากไหม
ไม่ยาก
ไม่ยากอ่ะอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ อันนี้อ่านว่า
หก
เศษ
เศษสามส่วนสี่
ส่วน 6เศษ3ส่วน10ถ้าครูจะทำให้เป็นเศษเกินครูต้องทำยังไง
6 คูณ
เอาอะไร เอา6คูณกับ10แล้วบวกกับ3ตัวส่วนทำไมคะ เป็น10คงเดิมใช่ไหมคะ6คูณ10ได้เท่าไหร่
60
60บวกอีก3กลายเป็น
63
63ส่วนด้วย10เป็นเศษเกินเรียบร้อยยากไหมคะ ยากไหมคะ นี่เพื่อนสรุปให้แล้วนะคะเป็นเอาตัวหน้าคูณกับตัวข้างล่างแล้วบวกตัวข้างบนนะคะเป็นหน้าคูณล่างบวกบนเพื่อนเก่งมากนะคะสรุปให้ได้นะคะเก่งมากทีนี้ครูมีเกมนะคะก่อนที่จะเล่นเกมมีใครสงสัยตรงนี้ไหมคะ ไม่มีนะคะเดี๋ยวครูจะให้เล่นเกมโดยเกมของครูเนี่ยจะแบ่งออกเป็นทีมนะคะจะแข่งเป็นทีมให้โต๊ะที่1ตรงนี้กับโต๊ะข้างหลังเป็นทีมที่1นะคะส่วนโต๊ะตรงกลางกับข้างหลังนะคะเป็นทีมที่2แล้วก็โต๊ะสุดท้ายตรงนี้กับข้างหลังเป็นทีมที่3นะคะเดี๋ยวเราจะแข่งกันนะคะ กติกามีอยู่ว่า ให้แต่ละทีมส่งตัวแทนออกมานะคะส่งตัวแทนออกมาจับคู่นะคะจับคู่จำนวนคละกับเศษเกิน นะคะให้นักเรียนมองหน้าเพื่อนในกลุ่มไว้นะคะทุกคนจะต้องได้ออกมานะคะ ใครจะออกคนแรกคนสองคนสามคนสี่นะตกลงกันให้ดีนะคะวางแผนให้ดีใครจะออกคนแรกใครจะเป็นคนออกคนสุดท้ายนะคะวางแผนให้ดีนะมองหน้ากันไว้นะคะเกมของครูเนี่ยมีกติกาอยู่ว่านักเรียนจะต้องออกมาหยิบนะคะอันนี้เป็นเกมของครูนะคะนักเรียนจะต้องออกมาหยิบ คู่นะคะจับคู่นักเรียนออกมาหยิบนี่อะไรเรียกว่าอะไรปลาทูนะคะต้องจับคู่ปลาทูให้อยู่ในเข่งนะเอาปลาทูไปใส่เข่งแต่ละเข่งจะต้องเป็นปลาทูที่มีจำนวนคละกับเศษเกินนะคะที่คู่กันถ้าจับคู่ผิดไม่มีคะแนนจับคู่ถูกหนึ่งคู่นับหนึ่งคะแนนนะคะเช่น อันนี้2เศษ5ส่วน5คนแรกออกมาหยิบแล้วไปแปะนะสมมติคนแรกหยิบเลขนี้ขึ้นมาแล้วก็กลับไปนั่งที่พอนั่งที่ปุ๊บคนถัดไปที่เรียนมองหน้ากันไว้นะคะคนถัดไปออกมาหยิบปุ๊บสมมติเพื่อนออกมาหยิบเป็น27ส่วน8แปะเข้าไปปึ้งเรียนมาถูกไหม ไม่ถูกถ้าเรียนมองออกในกลุ่มในทีมของตัวเองมองออกมองไวนะคะว่าเพื่อนเนี่ยทำไม่ถูกแล้วคนที่3นักเรียนจะต้องมาหาคำตอบที่ถูกนะคำตอบที่ถูกคือเท่าไหร่ เอาหน้าคูณหน้าบวกบนได้เศษ15ส่วนด้วย5คนที่คิดไวในกลุ่มก็ต้องออกมาหาเศษ15ส่วนด้วย5มาเปลี่ยนนะคะพอเปลี่ยนเสร็จก็กลับไปนั่งที่ให้คนถัดไปออกมาจนกว่าจะครบนะจนกว่าจะครบหมดนะคะโอเคไหมเข้าใจไหมคะมีใครไม่เข้าใจลูกไม่มีเข้าใจนะเดี๋ยวครูจะ นะเตรียมตัวให้ดีใครจบคนแรกใครจบคนหลังอ่ะขอตัวช่วยผู้ชายสองคนยกมือหน่อยลูกมาวางสามทีม โอเคแม่แล้วลูก เก่งมากนะคะ ได้ไป5คะแนนเต็มเกมไปแล้วนะ อันที่เล่นเกมมีใครสงสัยไหมลูกไม่มีนะคะมีใครค้านอะไรไหมคะคะแนนใบนี้มีค้านไหมไม่มีเพราะนั้นเดี๋ยวจะให้ทำใบงานนะคะใบงานของครูเนี่ยให้นักเรียนเติมคำนะคะเติมคำก็คือหาเศษเกินนั่นเองเปลี่ยนจำนวนค้าให้เป็นเศษเกินนะให้นักเรียนหาเศษเกินตรงนี้มาเติมต่อเสร็จแล้วระบายสีให้สวยงามนะคะระบายสีให้สวยงาม วันนี้เราได้ทำกิจกรรมทั้งเกมนะมีทั้งใบงานนะ สนุกไหมคะวันนี้สนุกนะคะเรื่องที่เราเรียนนะเรื่องที่เราเรียนวันนี้คือเรื่องอะไร เศษส่วนนะคะเป็นเรื่องของจำนวนค้าและเศษเกินนะคะเปลี่ยนจำนวนค้าเป็นเศษเกินโดยใช้เกมนะคะจับคู่ปลาทูใช่ไหมคะอันนี้สนุกไหมเกมนี้สนุกไหม เดี๋ยวถ้ามีอีกเดี๋ยวครูจะหามาให้เล่นอีกนะคะวันนี้ที่เราเรียนไปนะคะเปลี่ยนจำนวนคะเป็นเศษเกินทำยังไง เอาตัว หน้านะ คูณกับล่าง บวกกับบนนะคะเอาตัวหน้าคูณตัวล่างบวกกับบนเราจะได้เศษเกินมาเลยนะคะตัวส่วนทำไมลูกตัวส่วนยังเป็นตัวส่วนคงเดิมเป็นตัวเดิมใช่ไหมคะไม่เปลี่ยนนะอันนี้ยากไหม ไม่ยากนะคะวันนี้นะคะครูมีใบงานนะให้นักเรียนนำกลับไปทบทวนนะที่บ้านเป็นเรื่องที่เราเรียนเกี่ยวกับวันนี้นะคะให้นำกลับไปทำนะเพื่อทบทวนบทเรียนในวันนี้ที่เราได้ทำกันไปนะคะและให้นำมาส่งคุณครูในวัน พรุ่งนี้นะคะมาส่งกันพรุ่งนี้ทำได้ไหมคะ ทำได้นะคะที่เราเรียนวันนี้คือเรื่องเศษส่วนนะคะจำนวนค้าและเศษเกินนักเรียนรู้ไหมเศษส่วนเนี่ยที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราเรียนไปเนี่ยเพื่อไปทำอะไร
เอาไว้กล่าวเวลาทำอาหารค่ะ
กะอาหารเหรอ เป็นแบบตวงเครื่องปรุงอะไรแบบนี้ใช่ไหมส่วนประกอบนะเวลาตวงสูตรอาหารเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นใช้ในเรื่องของเศษส่วนเข้ามาช่วย กะปริมาณของยาเวลาเรากินเนี่ยหมอเขียนไว้ข้างขวดใช่ไหมนักเรียนต้องอ่านฉลากยานะเขาจะมีบอกให้กินเศษ1/2ช้อนชาอย่างนี้นะคะแล้วก็ยังมีเค้กนะเค้กที่เขาแบ่งตัดแบ่ง ตัดแบ่งตัดเคยเห็นไหมคะตามตลาดก็มีเห็นไหมลูกเคยเห็นนะคะนั่นแหละการแบ่งชิ้นเค้กเป็นส่วนๆเท่าๆกันก็ใช้เรื่องเศษส่วนเพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องห้ามลืมนะคะจำไว้นะคะในอนาคตหรือว่าในชีวิตประจำวันเราใช้อยู่แล้วนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะคุณครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู